เน สา สายัง โส
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อสิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิเตริยตถาคโต
สิทธิเตริยตถาคโต
สิทธิเตโช
สิทธิเตโช
สิทธิลาโภ ชโยสิทธิ
ชโยสิทธิ
พุทธสิทธิ
พุทธสิทธิ
ธัมมสิทธิ
ธัมมสิทธิ
สังฆสิทธิ
สังฆสิทธิ
สารพัดสิทธิ
สารพัดสิทธิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
พุทธังลาภมา
พุทธังลาภมา
นาชาลีติ
นาชาลิติ
ธัมมังลาภมา
ธัมมังลาภมา
นาชาลีติ
นาชาลิติ
สังฆังลาภมา
สังฆังลาภมา
นาชาลีติ
นาชาลิติ
อิติมามะ
อิติมา
สัมมาอรหัง
สัมมาอรหัง
อิโสทะเย
อิโสทะเย
อุอะมะ
อุอามะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติพุทธัง จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
ผู้คนให้ไหลมา
ผู้คนให้เรามา
นาชาลีติ
นาชาลิติ
อิติธัมมัง
อิติธัมมัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
เข้าของให้ไหลมา
เอาของให้ไหลมา
นาชาลีติ
นาชาลิติ
อิติสังฆัง
อิติสังฆัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
เงินทองให้ไหล เงินทองให้ไหลมา ไปวัดป่าวังน้ำเย็นเด้อสาธุ เอาบัตรรับพรเด้อบัตรเออพอพระธาตุมื่นหินด้วยแล้วหลวงปู่
เราไปทางแสดงนะบอกครับ
เออ ตั้งใจรับพรมัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวามิวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา
โย วิวัชชัน
ตุสาภะโลโค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวา เส เลสเนจั งวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน สุขังภาลังทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโส ปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปาทิโน ตาวตาจะอามเหหิสัมปทางปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุภวตุสัพ มังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภะ ตุเตภวตุสัพพมัง
คลังลาคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต
กับบัดนี้คุมมามะพันเตกับขอขมาแด่พระรัตนตรัยขอขมาแด่องค์หลวงปู่เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำขอขมาโดยตั้งนะโมขึ้นสามจบโดยพร้อมเพรียงกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอขมาองค์หลวงปู่ขอขมาพระรัตนตรัย รัตนตเย ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
กมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
รัตนตเย
รัตนตเย
ประมาณเทนะ
ประมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง อปราทัง
อปราทัง
กมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
รัตนตเย
รัตนตเย
ประมาณเทนะ
ประมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
กมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อหังอหังตุเหหิขมิตตัง
ขมามะพันเต
ให้ด้วยเด้อมื้อนี้ เอาให้รวยอีกบัดนี้
สาธุ
ให้รวยอีกจักรอบบัดนี้
สาธุ
โอ้หลวงปู่
ครับผม
โอ้เมตตา หลวง หมื่นล้านวะนะหลวงปู่นี่ หลวงปู่นี่มาแจกท่าน นะครับหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันวังหันสวดสวดคาถาเอิญเงินหลวงปู่เงินไห้พ่อแม่นหมื่นล้านหมดเดียวครับวังหันนี่ <laughs> เมื่อนี้นะครับจะมีพญาไก่ให้ นะครับเป็นมือมงคลเป็นพระประวัติศาสตร์ ขอความเมตตาหลวงปู่ หลวงพ่อและขอความเมตตาจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้บันทึกภาพที่ แท่นปั๊มรุ่นจงเจริญนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่เมตตานะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานอามาพันเตนะครับได้เตรียมในการแจกนะครับหลวงปู่ว่าให้แจกรอบนอกนะครับ แจกรอบนอก
ผู้ใดอยากได้เงินล้านไปถ่ายอยู่รอบนอกเด้อ ครับมีทั้งจุดที่ปั๊มนำฤกษ์แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ หลอดนำฤกษ์นะครับองค์หลวงปู่ครับ แต่หลวงปู่ก็หลวงพ่อและเจ้าคุณอาจารย์นะครับ
อยู่รอบนอกเบิดแหละ
ภาพประวัติศาสตร์จะปรากฏขึ้น แต่กำลังท่านทั้งหลายจะได้เห็นเป็นบุญตาภาพนี้ กัจฉาวุธอีสานพระเครื่อง ได้ บันทึกไว้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองโดยกลุ่มอามะพันตีจะได้บันทึกภาพที่เป็นมงคลสามเจ้าคุณอาจารย์ ได้เป็นมงคลพิธีนะครับ เพื่อจะแจกเงินข้างนอกเด้อนะครับคนเอาไปแล้ว แจกเงินใบละหมื่นล้าน